สวัสดีทุกๆคนวันนี้ ก็ไม่ได้ทำผมเหมือนเดิม เพราะช่วงนี้โควิดนะเราหยุด วันนี้เราจะมาดูกัน ในไร่เราจะมาดูไอ้นี่กัน ส้มโอ ส้มโอมือนะ เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง เรามาดูกันนะคะ หาไปเลย นี่เรามาดูกันนะ ส้มโอมือ มันเป็นอะไรที่แปลกๆนะคะเนี่ยไม่เคยมีนะคะ เห็นไหมคะ มันเป็นรูปมือค่ะ แต่มันเป็นส้มโอ ดูตัวเลขกันนะคะ ใกล้หวยออกแล้วนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย ส้มโอมือค่ะ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยค่ะ เพิ่งจะออก หายากนะคะ ดูสิมันเป็นยังไงนะ เนี่ยมันเป็นมือนะคะเนี่ย มันเป็นมือ มันเป็นเหมือนอุ้งมือเลย มีนิ้วด้วยนะคะ นี่ต้นเขาก็จะประมาณเนี้ย ปลูกเป็นยาค่ะ ไม่เคยเห็นก็เห็นนะ ดูที่สังเกตดูที่มีไหมเห็นมาสวยนะคะ มีเลขไหมคะ ใกล้หวยออกแล้ว สวยค่ะ ปลูกไว้ก็เพิ่งจะออกเลยค่ะนานแล้ว ปลูกก็ประมาณสักไม่นานนะ เกือบปีเหมือนกัน เพราะว่าต้นเขามันดินตรงนี้มันเป็นดินกระชายเนาะเขาทำไร่กระชายแล้วเรามาซื้อไว้แล้วมันเป็นไอ้นี่ หน้าดินมันแข็งเราก็มากลับหน้าดิน ดินก็ดีขึ้นแล้วเราก็ใช้ใบบงใบไม้อะไรเงี้ย นั่น เราก็ใช้ใบไม้ช่วยด้วยเนาะใบไม้ใบหญ้าทำให้นี่ทำให้ดินมันร่วนนะเนาะไม่แข็งนะ เราดูกันอะไรแปลกๆนะ นี่ในไร่เราก็มีประมาณนี้มีทุกอย่างเหมือนกัน ไม้ลวกก็มีไผ่ลวกก็มีไผ่หวานก็มีทุกอย่างผลไม้เนาะแต่เราที่เราปลูกไว้ก็คือเนี่ยที่ได้ผลก็คือ ไอ้ส้มโอมือเนี่ยนี่เขาเพิ่งจะเริ่มออกนะแต่เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะธรรมชาติของเรานะ ช่วงนี้ก็ดูอะไรนั่นๆไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้โควิดทำอะไรผมไม่ได้ ต้องปิดกิจการตามที่เขาสั่งนะฮะนี่เราก็ทำอะไรนู่นลงมั่งนี่ลงมั่ง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ